ทุกวันนี้เราคง ได้เห็นแล้วนะครับว่า การเมือง ประเทศไทยเป็นอย่างไร ประชาชนก็ได้ถอดใจ กันไปทั่วหน้า นะครับ ถึงเวลาที่ประชาชนจะต้อง ละทิ้งใช้คำว่า พอกันที นะ ละวางละทิ้งแล้วก็ เลิกใช้บริการ ไม่ใช้อีกต่อไปแล้ว นะให้มันจบยุคจบสมัยไปเลย นะครับประชาชน อย่าได้อะไรอาวรณ์แล้วก็ เรียกฟื้นคืนหรือเอากลับมาใช้อีก ให้มันจบยุคไปเลย เพราะ เรามาอยู่ในยุค รอสิบที่จะต้อง ติดตั้งของใหม่หมดเลย ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขกาวิไล ดังนั้นผมจึงให้ทุกบ้านนั้นนะครับ ประชุมกัน ทุกบ้านนะครับประชุมกัน ออกเป็นมติ ว่าเราพอได้แล้ว สำหรับการเมืองไทยที่ เราถูกหลอกมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นเวลาเก้าสิบปี แล้วพวกเราก็ไปมีอารมณ์เองอะไปเข้าข้างเข้าฝ่ายแตกแยกกันภายในบ้าน ต่อไปนี้ทุกบ้านนี่เลิกกันเลย ประชุมกันนี่ก็ประชุมเลิกนะ เลิกเป็นสีเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นกลุ่มเป็นเจน ไม่มีอีกต่อไปละเพราะถูกหลอกหมด ถูกทำให้แบ่งแยกแตกข้างกันหมด นะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะเพราะเราเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ นะเลิกกันได้แล้ว คงก็จะรู้เช่นเห็นชาติไปแล้วนะ ไม่ต้องไปตามติดไม่ต้องไปดูข่าวไม่ต้องไป ไม่ต้องหรอกครับมันจบแล้วนะมันจบแล้วบอกกับตัวเองได้แล้วว่ามันจบแล้วมันจบแล้วประเทศไทยตัวปลอมนะ ที่เราไปหลงทางแล้วเดินตามมัน แต่ทีนี้ สิ่งที่ยังไม่จบคือในจิตใจเราจบแล้วก็คือทุกบ้านนั้น ประชุมเป็นมติแล้วก็ต้องสั่งซื้อธงไปติดบอกว่าบ้านหลังเนี้ย จบแล้ว จบกิจประเทศไทยถูกปลอมไปแล้วหลังจากไปหลงทาง จบกิจหลงทางอ่ะจบกันได้แล้วทุกสีทุกกลุ่มหมดจบ วางการเมืองประเทศไทย วางไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ใช้ เมื่อไม่ใช้ไม่ต้องไปตามติดไม่ต้องไปดูข่าวเพราะข่าวเขารายงาน ของไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบมันลิขิต ซึ่งพวกที่กินเงินเดือนจะผู้ที่ action แล้วสื่อหลักก็ต้องไปเอามารายงาน ส่วนสื่ออิสระก็ไม่ต้องแล้วจบด้วยการติดธง ทุกสื่อติดธง ติดธงสี่พิหลักหรือธงสี่ฐานอำนาจเท่านี้เขาก็รู้แล้วว่าเออสื่อนี้กำลังอัปเดตใหม่เป็นสื่อใหม่แล้วไม่ ไม่เอาของรัฐธรรมนูญปีหกสิบมารายงานอีกแล้ว อย่างเงี้ย ทำกันอย่างนี้เลย มาถึงขั้นนี้แล้วถึงขั้นต้องทิ้งยุคทิ้งสมัยจบยุคแล้ว นะ กษัตริย์ก็ทำให้เห็นแล้วกษัตริย์รอสิบก็ทำให้เห็นแล้วยุคพระองค์ท่านอ่ะท่าน รื้อหมดเลยติดตั้งใหม่หมดเพราะยุคของท่านคือยุคทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่ แต่ทางด้านการเมืองอำนาจของประเทศเนี่ยต้องประชาชนเป็นผู้จัดการเพราะอำนาจประชาชนเป็นผู้มีอำนาจพระมหากษัตริย์ไม่มี ดังนั้นประชาชนก็ต้องจัดการทีนี้ประชาชนยังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไงผมก็เลยทำคลิปมาเนี่ยแหละ พยายามบอกให้แต่ละบ้านให้เข้าใจตื่นกันได้แล้วนะเมื่อตื่นแล้วทุกบ้านก็ติดธง นะสั่งซื้อธงแล้วธงผมก็บอกแล้วว่าเอาเงินที่ถูกกิน ประเมินแล้ว ต่อปีแล้วคูณไปสิบปี ถูกกินอยู่แล้วเงินเงินเสียเปล่าเงินถูกกินเงินทิ้ง ก็เอาแบ่งเงินทิ้งมาไม่ต้องเอามาร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแค่ที่ผมบอกนะแค่นั้นเองอะนะไม่มีกระติกไม่มีแต่แรกนี้ต้องต้องจ่ายเป็นเงินสดก่อนนะสี่ร้อย อ่าสำหรับทุกๆบ้านอันนี้สำหรับบ้านนะตัวบ้านตัวบ้านที่จะยกระดับอัปเกรดเป็นสภาบ้าน ยกขึ้นมาเป็นสภาบ้านก่อนยกระดับอัปเกรดสภาบ้านก่อนติดธงก่อน นะ เมื่อคนในบ้าน ไม่มีสีข้างฝ่ายแล้วเป็นมติละจึงได้สั่งซื้อธงไงเอามาติดพอติดปุ๊บ นะแล้วดูคลิปผมดูไปปุ๊บก็จะเกิดปัญญาละเป็นโสดาบันทิไตยเมื่อเกิดปัญญาก็ต้อง ลงลงทุนละทีนี้ลงทุนเป็น อ่าอันนี้ให้หกร้อย หกร้อยถ้าไม่มีกระติกไม่มีนะไม่มีกระติกไม่มีนะฮะ จะมีคนมาออกให้นะ หกร้อยนะฮะอันนี้นะฮะ แล้วท่านก็จะได้ได้คืนแล้วเงินทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านจะได้คืนอ่ะสามหมื่นหกแล้วจริงๆก็คือเงินของท่านนั่นเอง เงินของท่านเมื่อท่านเป็นโสดาบันทิไตยท่านก็จะส่งใบแสดงเจตจำนงใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับ ในข้อสองนะระบุไว้เจตจำนงที่สอง ระบุไว้ว่าท่านนี่แหละ นะสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสี่สิบปี ไอ้สี่สิบปีเนี่ยก็เอามาแค่สิบปีสิบปีก่อน นะเดี๋ยวสี่สิบปีตามมาทีหลัง เอาสิบปีมาทดลองก่อนเอาวินัยสี่สิบปีที่ จ่ายวันละสิบบาทสำหรับสิบปฏิวัติในยุครอสิบ ก็เป็น สามหมื่นหกพัน สิบปีนี่คือเงินที่ท่านรับผิดชอบเองเป็นเงินของท่าน นะเพราะฉะนั้นเงินที่ท่านจะได้ สามหมื่นหกพัน เป็นเงินของท่านนะครับได้เป็นเงินสดเลยเอามาใช้เลย อ่าทีนี้ผู้ที่จะให้ก็คือธนาคารแห่งชาติ เหตุที่ธนาคารแห่งชาติให้ก็เพราะว่าท่านส่งใบแสดงเจตจำนงไปสี่สิบล้านใบไงมันเป็นกฎหมายความมั่นคง ธนาคารชาติก็ต้องทำก็ต้องเปิดโปรเจกต์นำร่องโปรเจกต์นำร่องก็คือ ประชาชนจะประชาชนรับรองแล้วไงจ่ายคืน วันละสิบบาท ถ้ามันหนักไปก็วันละห้าบาทหนักไปก็วันละสองบาทห้าสิบซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาละ ธนาคารชาติรู้แล้วเอาไม่ใช่ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยและอย่างเป็นการช่วยประชาชนยกระดับประชาชนยกระดับประเทศชาติคือแก้ปัญหาทุกทุกอย่างหมดเลยด้วยด้วยการลงทุนของประชาชนแค่นี้เองแค่รับผิดชอบวันละสิบบาทนั่นเอง เนี่ยประชาชนทำไม่ได้ผมก็ว่า ผมต้องยืมคำคนอื่นมาพูดก็คือว่าอย่าอยู่เลยประเทศไทยแค่วันละสิบบาทคุณตอบแทนคุณแผ่นดินไม่ได้คุณอย่าอยู่เลยนะ วันละสิบบาททั้งหมดสามหมื่นหก สามหมื่นหก เงินของท่านเองนะครับ ธนาคารชาติยังไงก็ต้องจ่ายเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง และเจตจำนงประชาชนก็ประกาศแล้วแล้วประชาชนรับผิดชอบเองอ่ะเออเพราะฉะนั้นยังเงินไม่ ธนาคารชาติไม่ได้เสียอะไรเลย นะเพียงแต่ว่า เงินมันถูกนำมาใช้ในการ ปรับเปลี่ยนปรับปรุง มันก็ไม่ต่างกับเวลาเราถูกโจมตีค่าเงินบาทใช่ไหมธนาคารชาติก็ต้องทำไมก็ต้องเรียนกันมาต่อสู้ใช่ไหมแล้วถ้าเจอ เจ้าใหญ่ๆมาโจมตีหนักๆก็ต้องต่อสู้เป็นแสนล้านเป็นล้านล้าน สู้แล้วบางที สู้เขาไม่ได้ก็หายไปเลยถูกป่ะหายไปเลยหายไปเลยเป็นล้านล้าน มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นธนาคารชาติไม่ช่วยไม่ทำก็ก็เหมือนกันก็ก็อย่าเป็นธนาคารชาติเลย เปลี่ยนคณะกรรมการใหม่ นะ เป็นอย่างนี้เข้าใจเห็นภาพนะดังนั้นประชาชน มั่นใจได้ ว่าเนี่ยคือเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว อยู่ที่ประชาชน สั่งหรือไม่สั่งแค่นั้นเอง สั่งก็เป็นจริงไม่สั่งก็เป็นลม เป็นลมลมที่ผมพูดอะ ลมปากพูดไปเงี้ยท่านเข้าหูท่านก็เข้าหูซ้ายออกหูขวา เพราะท่านไม่สั่งนี่ครับถ้าท่านสั่งปุ๊บเออมันเกิดเป็นจริงแล้วใครได้ประโยชน์ก็ตัวท่านเองได้ประโยชน์ ท่านจะมานั่งรอทำไมเงินหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นจากพรรคการเมืองนะรัฐบาลใหม่มานั่งรอทำไม ที่นี่ได้เลยอยู่ที่ท่านส่งเร็วแค่ไหนถ้าส่งภายในหนึ่งเดือนทุกคนส่งภายในหนึ่งเดือนส่งไปเลยครบสี่สิบล้านใบ เงินสามหมื่นหกท่านก็มาแล้ว นะพอสามหมื่นหกมาท่านได้ไปสองหมื่นหกอีกหมื่นหนึ่งอยู่ที่ตำบลท่านและตำบลท่านก็จะเป็นองค์กรใหม่ มาแทน หน่วยงานราชการทั้งหลายนะมันเป็นหน่วยงานของประชาชนเพราะประชาชนจะมาปกครองประเทศเองไงก็ต้องมีหน่วยงานองค์กรตัวเองก่อนขึ้นมาก่อน ให้เป็นที่ตั้งก่อนเออเป็นออฟฟิศที่ตั้งมีทุกๆตำบล มีทุกๆตำบล แถมมีทหารไซเบอร์อีกประจำอีกร้อยตำบลหนึ่งร้อยคนพร้อมทำงานแล้วพร้อมทำงานเลยทำงานใหม่ประเทศใหม่เลย นะมีทั้งมาตรฐานใหม่มีทั้งบุคลากรทุกตำบลมีครบหมด เนี่ยมาจาก สามหมื่นหกพัน ที่ท่านลงทุนเนี่ย เพราะนั้น วันละสิบบาทใครไม่ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยวันละสิบบาทนี่มันโอ้โห ต้องต้อง ต้อง ต้องลากมาทบทวนกันใหม่เลย ตกลงปัญญาเกิดยังเนี่ย <laughs> เรื่องแค่นี้คิดไม่เป็นคิดไม่ได้ ไอ้ทีพวกม็อบพวก กลุ่มพวกพรรคอะไรชวนไป นะก็ไปแห่ไปเขา แห่ไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์แก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ได้คดีกลับมาถ้าเสียชีวิตก็เสียไป ไอ้ทีเนี่ยไปสนับสนุนเอากันจริงๆจังๆทุ่มเทกันเต็มที่หมดเงินเท่าไหร่ก็เอา สูญเปล่าเสียเปล่า แค่ผมให้แค่แค่วันละสิบบาทนี่ทำเป็น นะเพราะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้นะถูกไหมเมื่อปฏิเสธไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่จะเกิดปัญญากันทั้งบ้านส่งมาทุกคนภายในหนึ่งเดือนก็ได้แล้วสามหมื่นหกพันแต่ผมตีว่าน่าจะสักสองเดือนนะน่าจะเกิดปัญญากัน ไม่น่าจะทะลุเกิน วันที่ยี่สิบแปดวันพระเจ้าตาก วันพระเจ้าตากควรจะยิ่งใหญ่ นะเพราะเราไม่เคยทำอะไรในวันที่ยี่สิบแปดธันวาให้ยิ่งใหญ่นะไม่เคยเลย ลืมกันหมดทั้งทั้งที่พระเจ้าตากสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้ขอให้เป็นครั้งสำคัญยิ่งใหญ่นะพูดง่ายทบทบต้นทบดอกทบหมดตั้งตั้งแต่ท่านเกิดมาท่านยังไม่เคยทำเลย มาทำให้พระเจ้าตากหน่อยอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นมันควรจะมาสองเดือนควรจะได้แล้วนะสี่สิบล้านเสียง นะ รัฐบาลตู่ประกาศยุบสภาใช่ไหมแล้วให้เลือกตั้งใช่ไหมแล้วท่านก็ได้รัฐบาลใหม่ใช่ไหม ของผมก็ประกาศยุบเหมือนกันยุบประเทศไทยตัวปลอมที่ท่านเป็นอยู่แล้วยุบ ยุบประเทศไทยตัวปลอมก็คือยุบท่านไปด้วยท่านก็เพราะประเทศไทยตัวปลอมประกอบไปด้วยสามปลอมอ่ะหนึ่งประชาธิปไตยปลอม สองการเมืองปลอมที่ท่านไปเลือกตั้งนะการเมืองปลอมนั่นน่ะ สามคนไทยตัวปลอมก็คือท่านนั่นแหละพวกท่านทั้งหลายเป็นคนไทยตัวปลอมยังยังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริงเลย เพราะนั้นยุบประเทศไทยคือยุบสามปลอมคนไทยตัวปลอมการเมืองปลอม ประชาธิปไตยปลอมไอเนี้ย คุณอย่าได้เอาไว้มันของ ผิดนะเพราะนั้นผมประกาศยุบประเทศไทยตัวปลอมนะเมื่อประกาศยุบก็ต้องมี ให้ความรู้ใช่ไหมประชาชนใช่ไหมประชาชนก็ใช้เวลาเดือนครึ่งก็ไปเลือกตั้งใช้บัตรประชาชนไปเลือกละ เหมือนกันผมประกาศยุบท่านก็ต้องใช้เนี่ย เดือนสองเดือนเนี่ยท่านก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปวางในใบแสดงเจตจำนงส่งมาทุกคน ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงก็เหมือนท่านไปเลือกตั้งท่านก็ส่งใบเลือกตั้งอันเหมือนกันอันเดียวกันนะ อ่าแต่อันนี้มันให้ฤทธิ์ให้เดชประโยชน์ต่อท่านมากกว่าเพราะนั้น ผมประกาศยุบท่านก็ ส่งใบแสดงเจตจำนงนะสี่สิบล้านใบเมื่อสี่สิบล้านใบมาปุ๊บก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ธนาคารชาติก็ต้องจ่ายไปยังแต่ละตำบลให้ประชาชนคนละ สามหมื่นหกพัน ท่านก็ได้ สามหมื่นหกพัน ทิ้งไว้ หนึ่งหมื่น ให้กับตำบลท่านเป็นทุนสำรองของตำบลส่วนตัวท่านก็ได้มา สองหมื่นหกพัน จะไปซื้ออะไรก็ไปซื้อได้เลยไม่ต้องมาจำกัด หกเดือนไม่ต้องจำกัดสี่กิโลไม่คนละเรื่องเลยนี่เงินสดเลยนะ อ่า เป็นเงินของประชาชนนะประชาชนรับผิดชอบเองประชาชนรับผิดชอบเพียงแต่ธนาคารออกให้ก่อน เสร็จแล้วเวลาอีกสองเดือนต่อมา อ่าไม่น่าจะเกินเดือนเมษา ก็น่าจะเจรจากันได้แล้วว่าประชาชนควรจะได้ สี่ล้านหกล้านแปดล้านหรือสิบล้านภายในประเทศถ้าตกลงก็ได้สมมติได้สิบล้านประชาชนก็ได้สิบล้าน ได้กี่ล้านก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสี่ล้านหกล้านแปดล้านสิบล้าน จะต้องถูกหัก สามหมื่นหกพัน เพราะประชาชนออกมาก่อนไงถูกหักไปเลย สามหมื่นหกพัน แล้วก็ให้รัฐบาลและให้ธนาคารชาติไปเลย ประชาชนไม่ต้องมารับผิดชอบวันละสิบบาทเห็นไหม ไม่ต้องรับผิดชอบวันละสิบบาท แค่สี่แค่แค่ระยะเนี่ย ไม่ถึงปีอ่ะ ประชาชนก็คืนกลับได้ละ นะโดยการได้รับทุนสำรองบุคคลคนละ สี่ถึงหกล้าน ก็คือธนาคารชาติไปเลยธนาคารชาติเห็นแล้วว่าเอ้ยมันน่าจะเกิดน่าจะเป็นเป็นไปได้เนี่ย นะไอ้สี่ล้านเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้ว ยังไงธนาคารชาติก็ได้คืนไม่เสี่ยงถึงสิบปียี่สิบปีเห็นไหมธนาคารชาติก็มั่นใจอ๋อคืนได้เพราะนั้นธนาคารชาติให้ไปเลยสามหมื่นหกพันทุกคนจะได้เลย ได้เร็วกว่าพรรคการเมืองอีกเข้าใจเห็นภาพนะ รีบด่วนตื่นด่วนทั้งประเทศนะเอาละเพราะนั้นทุกบ้านก็ต้อง สั่งซื้อนะ อ่าสี่ร้อยบาททุกบ้านเพื่ออัปเดตบ้านติดกัน นะเสร็จแล้วพอบ้านตื่นแล้วคนในบ้านคราวนี้ก็ สั่งซื้อสั่งเอ่อสั่งเป็นสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะคนละหกร้อยนะอย่างเงี้ยนะ อ่าก็จะได้ สิบสี่ถึงหกล้านแล้วก็ถึงยี่สิบล้านนะก็จะตามมาเป็นระยะระยะตามมาอีกทีนึงตามมาทีหลัง เป็นเงินที่ประชาชนรับผิดชอบเองทั้งหมดแล้วประชาชนจะต้องนำเงิน เอ่อคือสามหมื่นหกได้มาแล้วนะสองหมื่นสองหมื่นหกทุกคนได้แล้ว ก็เหลือแต่ภารกิจที่จะต้อง นำเงินเข้าประเทศสิบล้านกับยี่สิบล้านจะทำอย่างไรนั่นคือ ภารกิจของประชาชนที่ต้องทำนะนำเงินเข้าประเทศ สิบล้านยี่สิบล้านก็ไปดูรายละเอียดทีว่านำขึ้นวิธีนำเข้า สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศสร้างอย่างไร เพราะนั้นประชาชนทุกคนกลายเป็นผู้สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศนะคนละสิบล้านถึงยี่สิบล้าน ไม่ใช่รัฐบาลนะเพราะนั้นรัฐบาลไม่มีความหมายคุณไม่มีความจำเป็นต้องใช้คุณไปใช้ทำไมก็เมื่อประชาชนสร้างเงินเข้าประเทศเองได้ถึงสิบล้านยี่สิบล้านคุณไม่ต้องมาใช้รัฐบาลแล้วไม่มีความหมายรัฐบาลหมดยุค จบยุคจบรัฐธรรมนูญก็จบ แล้วท่านเป็นคนที่ให้รัฐธรรมนูญมันเกิดท่านก็ให้มัน expire จบชีวิตมันลงเพราะท่านจะใช้มาตรฐานใหม่ที่ท่านมีทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้าน แบบเนี้ย มันเป็นเรื่องของประชาชนทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลเลย ไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญด้วยเป็นเรื่องทุกๆบ้านต้องคุยกันต้องพูดกันนี่คือเรื่องของประชาชน เขาจะทำการเมืองโลกเขาไม่ได้มาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยตามที่รัฐธรรมนูญลิขิตให้เล่นให้เต้นไปเราก็ปล่อยพวกนี้มันเต้นผมถึงบอกท่านไม่ต้องไปนั่งฟังข่าวไปดูข่าว ของ สื่อทั้งหลายที่รายงานอ่ะของ สิ่งที่เต้นไปตามรัฐธรรมนูญไม่ต้องเลิกไปเลยจบ หมดยุคหมดสมัยมันท่านมารีบกวีกวาดตื่นตัว อยากรู้ว่าสิบปฏิวัติมีอะไรนะไอ้สิบปฏิวัติเนี่ย ปฏิวัติที่หนึ่ง ก็คือ ระบอบการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเองเออใช้ระบอบธรรมาธิปไตยหรือประชาธิปไตยสูงประชาชนปกครองตนเองเลยไม่มีคณะรัฐบาลต่อไปทำให้จบยุครัฐบาลรัฐบาลหายไปไม่มีไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองมันจบไปเลยมันมันหมดไปเลยกลายเป็นประชาชนเนี่ยถูกสถาปนาอ่าสถาปนานะฮะ วันที่ยี่สิบแปดวันพระเจ้าตาก ใช่ไหมพระเจ้าตากทำการปราบดาภิเษกสถาปนาตั้งแต่บัดนั้นประเทศไทยก็ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครเหมือนกันประชาชนก็ควรจะสถาปนาในวันพระเจ้าตากก็ได้ แต่ว่าวันที่สองก็ละเหมาะเพราะวันที่สองนี่เป็นวัน วันที่รอเจ็ดสละราชไงประชาชนจึงได้อำนาจธิปไตยก็ควรจะเป็นวันนั้นวันสถาปนา วันที่สองมีนานั่นแหละประชาชนสถาปนาตัวเองนะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย นะปกครองประเทศไปรัฐบาลรัฐบาลไม่มีนะ รัฐบาลใหม่นี่ ก็อายุสั้นนะหรืออาจจะสั้นเร็วกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ประชาชนส่งส่งเสียงมาเร็วเท่าไหร่มันก็เขาก็สั้นเร็วเท่านั้นนะ เอาละเห็นภาพนะ นั่นคือปฏิวัติที่หนึ่งปฏิวัติที่สองคือตัวทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่า มีทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้านนี่ปฏิวัติที่สอง อ่ามีเงินแล้วเอาเงินไปทำอะไรไปไปดูรายละเอียดข้างในเราจะนำเงินเข้าอย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างในนะ อ่าอันที่สามก็คือระบบการค้าเราใช้ระบบการค้าทุนสมมาตรไม่ได้ใช้ระบบ การค้าแบบทุนนิยม จะไม่มีคนรวยคนจน หายไปจะมีแต่ชนชั้นกลางเท่านั้นเองนั่นแหละอันที่สามอันที่สี่ก็คือพุทธนิกายคอสมิกเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของเวลาทำงานเวลาที่อยู่ในโลกเวลาที่จะมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็เพลงชาติก็เปลี่ยนประโยคดึงเปลี่ยนประโยคที่ว่าสละเลือดเป็นสละเวลาสละเวลาสร้างชาติเป็นชาติสุขีเอาประโยคนี้ไปแทนประโยคเก่าประโยคเก่าไม่ต้องร้องแล้วสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีไม่ต้อง เพราะก่อนหน้านี้มีประโยคที่ว่า ถึงรบไม่ขาดไอ้ไม่ขาดนี่โอ้โหเสียเสียเลือดไม่รู้กี่หยดเสียชีวิตก็ยังสู้ นะเพราะนั้นไม่ต้องมาซ้ำสละเลือดมัน มันมันอ่อนไปมันวีคไปมันเล็กน้อยเพราะนั้นมันคิกมันไม่ขาดแล้วมันก็คือมันสู้จนชีวิต ถวายชีวิตได้เลยเพราะนั้นไม่ต้องมาสละเลือดเดี๋ยวยุคนี้ต้องการสละเวลา เพราะต้องการเวลาประชาชนมาศึกษาประเทศแล้วมาดูแลประเทศมาบริหารประเทศเองทุกคนจะต้องสละเวลามาดูแลบริหารประเทศเองไงเพราะนั้นก็ต้องสละเวลาสร้างชาติเป็นชาติสุขีถ้าเรื่องประเทศจะไทยช่วยไม่ใช่ชโย ต้องอย่างนี้สิครับ ถึงประโยคนี้ร้องกันเลยนะฮะสละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขีชาติจึงทะเลิงประเทศไทยช่วยไม่ใช่ชโยชัยโยว่าไปนะเอาละ อ่าอันที่ห้าอันที่ห้าเนี่ยฮะ อันที่ห้านี่เป็นการรื้อกฎหมายใหม่หมดเลยรื้อหมดเลยกฎหมายของกฎหมายกฎหมายเพราะกฎหมายเรามันเพี้ยนหมดทั้งประเทศต้องรื้อหมดนะ รื้อหมดเลยฮะแล้วก็สร้างกฎหมายใหม่นะเอาละ อันที่หกก็เป็นทำ อาร์ แอนด์ ดี อาร์ แอนด์ ดี เพื่อจะมีโรงงโรงงานของท่านเอง ก็จะเป็นโรงงานท่านก็เข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมบริการ อ่าแล้วก็อุตสาหกรรม บริการอุตสาหกรรม อ๋ออุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมโลกอันนี้ก็จะต้อง ไปอยู่เป็นเมืองแล้วก็จ่าย ไถ่บาปด้วยการ ลดฟุตปรินท์แล้วก็เพิ่ม ไอ้เครดิต เลย carbon footprint ลดลงไปแล้วเพิ่ม คาร์บอนเครดิตให้มากๆอันเนี้ย อ่ามัน อันนี้ข้อที่ อาร์ แอนด์ ดี อาร์ แอนด์ ดี สร้าง อาร์ แอนด์ ดี สี่ประเภทบริการอุตสาหกรรมการเกษตรแล้วก็สิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยอุตสาหกรรมสี่อย่าง ต่อมาอันที่ เจ็ดอันที่เจ็ดอันที่เจ็ดนี่ก็คือ การท่องเที่ยวอาหารไทย บันเทิงกีฬาอันเนี้ยอันที่แปด อันแปดก็การศึกษาการแพทย์ สื่อแล้วก็วัฒนธรรมนะขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม อันที่เก้านี้แร่ อากาศน้ำ พลังงานนะอันที่สิบรวม ลาวเขมรพม่าตอนนี้ลาวกำลังแย่ นะเขมรกำลังมึงปึงตึงพม่านี่โอเค รวมมันรวมสี่ชาติเนี่ยรวมอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน เนี่ยทั้งหมดสิบปฏิวัติเป็นอย่างนี้ ฮะ เอาละก็คงเห็นภาพใหม่ทีนี้ใครอยากจะเข้าสู่โหมดปฏิวัติไหนก็ ก็สมัครกันเลย สมัครเลยเข้าไปร่วมเลยนะ ผู้ที่มาเป็นทีมงานก็มีผู้หญิงหนึ่งร้อยผู้ชายหนึ่งร้อยเป็นสองร้อย แล้วมีหัวหน้าทีมก็เป็น หัวหน้าทีมปฏิวัติแต่ละปฏิวัติก็เปรียบเสมือนเป็นนายกอ่ะที่นี่มีนายกสิบคนอ่ะ อ่าก็คือหัวหน้าทีมปฏิวัติเองจะมีฐานะเป็น นายกรัฐมนตรีเพราะมีอำนาจสามดุลไง ดูแลแค่สี่กระทรวงนะแล้วก็มีอำนาจสามดุลก็ไม่แตะก็เทียบได้เป็นนายกอ่ะเท่ากับที่นี่มีนายกสิบคนอ่ะเออแล้วก็มีอำนาจสามดุลที่แก้ปัญหาเร็วไว นะ สิบคนนี้ผู้หญิงห้าผู้ชายห้าผู้หญิงก็มีคุณ จริพรจารุกรสกุล คุณสุภจี สุ ธรรมพันธ์นะแล้วก็ ฟ้าใสนางงามแล้วก็ ดรมริกาแล้วก็ แฟแพรรี่คุณแพรรี่ทิพย์ไพวันนั่นแหละนะส่วนผู้ชายก็ เนี่ย เสรีพิสุทธิ์เนี่ยเขาออกเขาลาออกแล้ว ก็เชิญนะครับมาที่นี่เลยแล้วเห็นบอกว่าอยากปฏิวัติประเทศไทยต้องพื้นประเทศไทยต้องปฏิวัติอีกรอบก็เชิญที่นี่ มาที่นี่ฮะได้ปฏิวัติเลยมาเนี่ยมาเป็นหัวหน้าปฏิวัติสิบปฏิวัตินี่แหละครับเชิญมาเลยครับนะ เสรีพิสุทธิ์นะฮะเชิญมาครับมาปฏิวัติประเทศไทยนะ ลองมาก็เป็น เป็นเด็กรุ่นใหม่ พิริยะสัมพันธรักษ์นะฮะมาดูแลเรื่องมนุษย์ทองคำวินัย ลงไปก็เป็นเศรษฐเศรษฐศาสตร์ก็ธนงกันทอง รองลงไปอีกก็เป็น เป็น สนธิรัตนกุลก็ได้หรือ หมอวรงค์ก็ได้นะครับแล้วก็ พลังงานอีกคนก็ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะฮะก็เชิญครับ เอาละเชิญมาครับ เนี่ยนะสิบทีม นะ ส่วนลูกทีม ก็ ผมจะมีเอ่ยชื่อ ใครอยากมาก็สมัครมาแล้วกันแต่ว่าห้ามคนที่ เคยเป็นรัฐบาลมาแล้วเคยอยู่เคยเป็นทีมรัฐบาลนะไม่ต้องมา ใครที่ยังไม่เคยเป็นมาได้เชิญนะมาสมัครเลยผู้ชายร้อยผู้หญิงร้อยรีบสมัครรีบสมัครด่วนฮะ มาเป็นอนาคามิธิปไตยครับ เอาละ เพียงแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับคลิปนี้ที่ท่าน บ้านแต่ละบ้านดูแล้วก็อยากจะได้รัฐบาลใหม่ ได้ทั้งทีก็ได้ สิบนายกเลยได้สิบนายกนะ แล้วนายกนายกแต่คนมีอำนาจสามดุลแก้ปัญหาเร็วไว จึงจะรื้อล้างประเทศไทยใหม่ได้ต้องใช้นายกสิบคนที่มีอำนาจสามดุล เพราะนั้นต้องมาเลือกที่สภา บ้านอ่ะสภาบ้าน นะฮะเพราะนั้นทุกบ้านก็ตื่นกันได้แล้ว นะจำไว้ว่า ท่านได้นายกสิบคนอ่ะ เร็วแรง ไวประสิทธิภาพสูงมากกว่า รัฐบาลใหม่ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่ ที่ได้มาคือรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งอ่ะ อ่าแต่ที่นี่แรงกว่าที่นี่ มีนายกสิบคนอ่ะเอออย่างเงี้ยนะฮะของมาตรฐานใหม่มาตรฐานชั้นสูงเพราะฉะนั้นประชาชนก็มาทำของตัวเองนะครับสภาของตัวเอง มาเล่นมาทำการเมืองระดับโลกของตัวเองส่วนพวกพรรคการเมืองทั้งหลาย นะนำโดยเศรษฐาหนึ่งนะพวกนี้พวกนี้ผู้คนรวยเขาเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยก็ปล่อยเขาเล่นไปแล้วเขาเต้นไปตามรัฐธรรมนูญลิขิต เราไม่ได้ไปเราไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญลิขิตประชาชนไม่อยู่ประชาชนติดธงนี่เรียกว่าไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญลิขิต ประชาชนเดินตามลิขิตของพระอริยสงฆ์นะตัวถึงยุคละสิบต้องทิ้งเก่าแล้วติดตั้งของใหม่ เพราะฉะนั้นของเก่าเราก็ปล่อยเขาเต้นไป พอเรารวบรวมได้สี่สิบล้านใบเมื่อไหร่ก็จบ จบของเก่าหมดยุคเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ก็ แจ้งทราบว่าอายุสั้นเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะเจอคำว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปอ่าธรรมนูญปีหกสิบเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ มันก็ต้องดับไปก็เกิดสิ่งใหม่มาแทนรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็คือมาตรฐานชาติชั้นสูง ที่บ้านแต่ละหลังประกาศออกมาใช้ได้เลยติดติดธงทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นการทำการเมืองโลกของประชาชนเอง ดังนั้นเรื่องของประชาชนทำการเมืองโลกเป็นเรื่องส่วนตัวของประชาชนไม่เกี่ยวกับรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยใครมาเบรกมาห้ามไม่ได้นี่คือเรื่องส่วนตัวของประชาชน ถ้ามาเบรกมาห้ามก็จะเจอคำว่าอย่าเสือกใช้คำนี้เลยใช้คำตรงๆเลยอย่าเสือกนี่เรื่องส่วนตัวของประชาชนประชาชนจะทำการเมืองโลกอ่าพวกข้าราชการทั้งหลายกินเงินเดือนน่ะ เล่นการเมืองน้ำเน่าอยู่ไปตามรัฐธรรมนูญลิขิตมันคนละคนละเส้นทางคนละล่องคนละแทร็กคนละ แพลตฟอร์มคนละเวทีอ่า คนละโลกคนละยุคคนละอะไรก็บอกไปบอกไปฮะเขาจะได้รู้ว่าเขาจะได้ตื่นรู้ว่าเอ้ย มา มามาติดต่อผิดเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะ เหมือนเจ้าของ ปังชาใช่ไหมเออปังชาก็เราเป็นข่าวอยู่เออพอๆกันนะนั่นแหละเพราะนั้นหน่วยงานรัฐไหนจะมาเล่นงานประชาชนก็เหมือนกับปังชานั่นแหละครับ ประชาชนเขามีสิทธิ์เป็นอิสระเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เขาจะเปลี่ยนประเทศประเทศเขาจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญมาดูเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของประชาชนเออไม่ใช่มาห้ามเข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นหน่วยงานทั้งหลาย นะสะกด สเลสอเสือ นะเสือไม่ใส่เกือกอ่าสะกดได้นะเอาละอ่าคลิปนี้ขอจบไปตรงนี้ครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่าน อย่าลืมทุกบ้าน นะครับ ติดธง ด่วน สวัสดีครับ